สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาอ่านมังงะเรื่องนอนๆอยู่จู้ๆงานวิวาห์ก็หายไปนะ ตอนที่ 20 เพจผู้แปลเมื่อสบายๆไปอ่านกันเลย ถ้าหลุดปากคำว่าเหมียวมาก็ขอโทษนะ เรากำลังติดแอปไลฟ์สดแอปหนึ่งอยู่แล้วเราก็เป็นคนไปไลฟ์สดด้วย แต่ว่าคำที่เราพูดก็มีแต่เหมียวกับเหนียวแล้วก็เหนียว คือความจริงเรา character เป็นแมวนั่นแหละโทษทีโทษที คนที่ เอาเลื่อนไม่ไปเลื่อนไม่ไป เอาเลื่อนไม่ไป หมูน้อยตื่นได้แล้ว คุณทำอะไร ทำไมสนใจอยากจะทำอะไรบางอย่างในรถหรูหลักล้านคันนี้สักหน่อยไหม พอละ นี่เขากล้าพูดเรื่องลามกหน้าไม่อายแบบนี้ออกมาได้ยังไงกัน โอเคนี่มันดึกมากแล้ว เปลี่ยนรองเท้าเอาแก้วของเธอแล้วกลับไปที่ห้องของเธอได้แล้ว นี่เขากำลังคิดว่าฉันจะไปเอาของของเขาไปงั้นเหรอ ใครอยากได้รองเท้าแก้วของคุณ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณบังคับฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะคุณบังคับฉัน ฉันก็ไม่อยากจะใส่หรอก เขาโกรธเหรอ ฉันแค่กลัวว่ารองเท้ามันจะกัดเท้าเธอจนเจ็บต่างหาก ก็พูดให้มันชัดๆไปเลย โกรธแทนนางเอกค่ะ แต่แป๊บนึง เอ๊ะชิ เขาพูดถูก มันก็แค่ เขาพูดถูก ฉันมันก็แค่เป็ดขี้เหร่จะไปซินเดอเรลล่าได้ไง เธอกลับมาแล้วงานเลี้ยงเป็นไงบ้าง ก็ไม่ไงอ่ะ รองเท้าส้นสูงใส่ไม่สบายเลยสักนิด ฉันเจ็บเท้าจะตายอยู่แล้ว เธอก็เอารองเท้าโยนทิ้งไป แล้วเดินเท้าเปล่ากลับมางั้นเหรอ วันนี้เสี่ยวชิงมาหาเธออีกแล้วนะ ดูท่าทางเขาจะจริงจังมากเลยนะ แล้วตกลงเธอจะคืนดีกับเขาหรือเปล่า คืนดีบ้าอะไรล่ะ เขาจริงจังมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ตอนคบกันพูดซะเลิศหรู แต่สุดท้ายก็นอกใจไม่ นอกใจไม่ใช่หรือไง ฉันเคยคิดว่าเสี่ยวชิงคืออนาคตของฉัน จะเดินเคียงข้างฉันไปตลอดชีวิต แต่ตอนนี้อะไรอะไรมันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว คนไข้ห้องนี้อาการแย่ลงอีกแล้ว คนอายุมากแล้วเนาะ ฉันจะต้องทำใจแหละ ก็นั่นน่ะสิ เลิกพูดเถิด รีบไปห้องฉุกเฉินกันดีกว่า ไม่รู้ว่าคุณยายจะดีขึ้นหรือบ้างไหมนะ นี่มัน คุณยาย จบ คลิปนี้ค่ะชอบที่เรากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะเป็นผู้ไปลิงก์มาสบายๆเจอกันใหม่ในครั้งหน้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย